สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเจนะคะ ช่อง Single Mom Mind Master กันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับความรักนะคะ ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักระยะทางไกลค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ mindset ต่างๆ เกี่ยวกับ งานอาชีพ ความคิดนะคะ ทัศนคติต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมาทำให้ คุณได้พัฒนานะคะ ให้ดีขึ้นแตกต่างไปจากเดิมนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ผิดหวังกับความรักนะคะ หรือใครที่เพิ่งโดนเทมานะคะ ยังสับสนนะคะ ยังไม่แน่ใจเนาะ ยังทำใจไม่ได้นะคะ มาฟังวิธีการของเรานะคะ เราจะมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับความรู้สึกผิดหวังนี้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆ เจนต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่กดติดตามในช่อง Single Mom Mind Master แล้วก็หากใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ชอบเนื้อหาแบบนี้กดเพิ่มเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะคะเพื่อนๆ ความรักระยะทางไกลนะคะเพื่อนๆ เจนเชื่อว่าหากใครไม่เจอความรู้สึกแบบนี้ที่อยู่ข้างในเนาะ ก็คงไม่เข้าใจเนาะ จริงๆมันก็เจ็บนะคะเพื่อนๆ <laughs> มันเจ็บเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก เกี่ยวกับสภาวะอารมณ์เนาะ แล้วก็ เจนเชื่อว่าเนาะ คงจะมีหลายๆคนนะคะ ที่เกิดความผูกพันเนาะ บางคนคุยกันเป็นปีแล้วเนาะ แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับคุณก็ได้ให้ใจไปแล้วเนาะ เกือบครึ่งทางแล้ว แต่สุดท้าย มันก็ไม่ใช่ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะที่เจนอยากจะให้เพื่อนๆมองนะคะ ก็คือว่าความรักของคุณครั้งนี้ค่ะ มันเป็นความรักระยะทางไกลนะคะ คุณยังไม่ได้เสียอะไรนะคะเพื่อนๆ คุณ เสียแค่ความรู้สึกนะคะ กับอารมณ์นะคะ คุณยังไม่ได้เสียอะไร แล้วก็คุณก็ยังไม่ได้เจอกัน เพราะฉะนั้น มันเป็นจุดดีจุดหนึ่งนะคะ หากคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ คุณจะเจออีกสเต็ปหนึ่งค่ะ เจอคนที่ดีกว่าเดิมค่ะเพื่อนๆ เพราะผู้หญิงหลายๆคนที่เขาสำเร็จนะคะ ที่เขาพบกับความรักที่สมหวังเนี่ย เจนเชื่อว่านะ เขาก็ย่อมต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปเนาะ แล้วเขาถึงจะเจอความสำเร็จตรงนั้นนะคะ เราก็จะเป็นคนคนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่จะเจอคนที่ใช่ ถึงแม้วันนี้ไม่ใช่ แต่เราจะเจอคนที่ดีกว่าคนเก่าคนเดิมนะคะเพื่อนๆ มาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะเพื่อนๆ หากใครที่เพิ่งโดนเทมา ยังสับสนอยู่เนาะ ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ มาฟังวิธีการรับมือของเรานะ ช่องของเรามีให้ 3 ข้อค่ะเพื่อนๆ 3 ข้อวันนี้ 3 ข้อวันนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าหากถ้าคุณเกิดความรู้สึกแบบนี้นะคะ ผิดหวังเสียใจเนาะ ก็ให้คุณเนี่ยนะคะไปทำความเข้าใจความรู้สึกตัวเองค่ะที่อยู่ข้างในความรู้สึกตัวเองนั่นหมายความว่าตอนนี้ค่ะคุณรู้สึกผิดหวังเนาะเสียใจอยู่แล้วแหละ ก็ให้อยู่กับความรู้สึกนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆให้ คิดถึงตัวเองนะว่าตอนนี้เราเสียใจเรารู้สึกผิดหวังนะคะให้อยู่กับตัวเองนะคุณอย่าไปตามผู้ชายเพราะคือเราตามไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเรื่องมันจบแล้วเนาะและหากถ้าเราตามบ่อยๆยิ่งตามบ่อยๆมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ลงค่ะ ตัวเรารู้สึกด้อยค่ามันจะทำให้เราคิดมากเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับตัวเองค่ะเพื่อนๆนะคะให้เวลากับความเสียใจเข้าใจความรู้สึกตัวเองนะคะ ความคิดนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นไปตามธรรมชาติไม่มีใครที่คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ตลอดทั้งวันนะคะ คุณอาจจะคิดเป็นช่วงๆเนาะ เจอข้อความอะไรที่ เราเคยส่งไปเราก็คิดคิดคิดเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ไปทำความเข้าใจความรู้สึกของคุณค่ะเข้าใจตัวเองก่อนทีนี้พอเราเข้าใจตัวเองแล้วค่ะเพื่อนๆมาที่ข้อ2เนาะคุณต้องกำหนดเวลาเลยค่ะ ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองนะให้เวลาในการเสียใจนะคะเพื่อนๆว่าคุณจะเสียใจกับเหตุการณ์นี้เรื่องราวเนี้ยนานแค่ไหนกี่วันนะเพราะหากถ้าคุณไม่ทำวิธีนี้คุณก็จะคิดวกไปวนมาวนอยู่ในอ่างเนาะแล้วคุณก็จะ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้เนาะมันเป็นความรู้สึกจริงๆค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ให้เวลากับมันเนาะให้เวลากับการเสียใจคุณตั้งเป้าไว้เลยค่ะให้สัญญากับตัวเองเนาะว่าโอเคฉัน7วันนะฉันจะเสียใจไปเลยกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะพอเราตั้ง เป้าไว้แล้วว่ากี่วันนานแค่ไหนนะ คุณต้องทำให้ได้เนาะพอคุณทำได้แล้วเนี่ยให้คุณกลับไปมองในส่วนที่คุณพลาดไปอะค่ะในความสัมพันธ์เนี้ยว่าคุณพลาดไปในเรื่องของอะไรนะเพื่อนๆ อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาคุณหรือเปล่าภาษาคุณภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงหรือเปล่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอันนั้นนะคะ หรือไม่คุณอาจจะเพิ่งคุยกับเขา 3-4 เดือนยังไม่ทันรู้จักอะไรกันเลยคุณไปเร่งความสัมพันธ์มากเกินไปหรือเปล่ามันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้โดนเทอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นที่นิสัยคุณหรือเปล่านิสัยคุณที่ จุกจิกนะคะตามติดผู้ชายมากเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งความรักระยะทางไกลเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่ประเด็นนะคะเพื่อนๆที่ เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักไม่สมหวังนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรากลับไปมองในส่วนที่เราพลาดไปแล้ว เอาส่วนตรงนั้นนะคะ มาพัฒนานะคะเพื่อทำให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็พอเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราพลาดไปตรงนั้นคืออะไรนะคะก็มาที่ข้อ3นะคะเพื่อนๆก็ให้คุณโฟกัสค่ะ โฟกัสนะคะจดจ่อกับเป้าหมายค่ะ เจนเชื่อว่านะคะเพื่อนๆคนที่ตัดสินใจเดินบนเส้นทางสายฝอเนี่ยคุณต้องมีเป้าหมายมีความฝันถูกไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น วิธีการเราเปลี่ยนได้เนาะเพื่อนๆแต่ความฝันคุณต้องไม่ทิ้งนะคะความฝันนะคะเป้าหมายคุณต้องเดินไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะคะ การที่คุณรู้แล้วนะคะว่าคุณพลาดในจุดไหนเพราะฉะนั้นให้คุณนำจุดที่คุณพลาดเนี่ยค่ะไปพัฒนาให้ตัวคุณดีขึ้นนะคะให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างเช่นหากถ้าคุณรู้ว่าการที่คุณผิดหวังครั้งนี้เนี่ยก็คือภาษาคุณไม่แข็งแรงคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนาะคุณก็ไปเรียนเพิ่มค่ะคุณไปลงเรียนภาษาไปเรียนด้วยตัวเองอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆมันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วมันก็คือวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณเดินไปถึงเป้าหมายเดินไปถึงความฝันได้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ หากถ้าคุณ เป็นแบบนี้นะ โดนเทมานะคะ ไม่สมหวังในความรักนะคะเพื่อนๆก็ให้ทำ3ข้อที่เจนบอกไปเนี่ยนะคะก็คือไปทำความรู้สึกไปทำความเข้าใจกับความรู้สึกตัวเองนะคะแล้วก็ให้เวลากับการเสียใจตรงนั้นนะคะพอเราให้เวลาแล้วนะคะเพื่อนๆก็เรียนรู้กับสิ่งที่เราพลาดนะคะแล้วสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆก็ให้เราตัดใจเลยนะตัดใจแล้วเดินต่อนะคะตั้งเป้าหมายนะคะพัฒนาตัวเองแล้ววันหนึ่งค่ะเพื่อนๆเมื่อเราดีขึ้นไปจากเดิมเราก็จะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆ เจนเชื่อว่านะคะ คนที่สำเร็จไปนะคะคนที่มีความรักที่สมหวังนะคะ กับรักระยะทางไกลเนี่ยเจนเชื่อว่าเขาพวกนั้น เขาเหล่านั้นนะคะก็คงผ่านจุดนี้ไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องผ่านได้ค่ะ คุณต้องชนะนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ชนะใจคุณเองให้ได้ค่ะแล้วเราจะไปเรียนรู้กันนะคะเราจะฝึกเป็นผู้รักนะคะเราจะไม่รอให้ใครมารักเรานะคะเราจะฝึกเป็นผู้รักและเป็นความรักนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเจนก็มี3วิธีรับมือนะคะเพื่อนๆลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ วันนี้เจนไปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆอดทนนะคะแล้วก็เดินต่อกับเป้าหมายของคุณนะคะสวัสดีค่ะ